มันเดือดด้วย เชอรี่เชอรี่ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนุ้ยเชอรี่พาชมนะคะ วันนี้ก็พวกหนูจะไปตั้งแคที่ป่านะคะหนูมากับเพื่อนหนูค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องชีจินค่ะ
ค่ะ ก็ที่จะไปก็ขอคนนั้นหนึ่งไลค์ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
อุ้ย ดีๆนะเชอรี่เธอระวังนะมีมดมันเยอะมากเลยอ่ะโอ๊ย มันเยอะมากเลยอ่ะ ระวังนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เร็วเร็ว เธอ เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเชอรี่
นั่งพักก่อนได้ไหม
อืมก็เป็นลมแล้ว
ตอนนี้ก็เรามาถึงที่ป่าลึกแล้วนะคะทุกคน เราเดินมาตั้งไกลแล้ว แล้วก็เราเหนื่อยแล้ว ขอนั่งพักก็แป๊บนึงได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราหาที่ตั้งแคมป์กันเนาะ
เออเออ
หุงข้าวกัน
เธอเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
หิวไหม
อยู่
เออเริ่มหิวแล้ว เรากินข้าวมาตั้งนานแล้วแล้วก็เดินมาก็ตั้งไกล หิวเริ่มหิวแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เออเราหา ที่พักก่อนได้ไหม โอเค เราไปกันเลยนะ
เดี๋ยว
เราไปต่อกันเลยนะ โอเคไป มันเดือดด้วย นี่ขึ้นมาแล้วอ่ะ นี่กลัวมากเลยอ่ะ ดูตัวเองหน่อย เชอรี่เชอรี่ นี่ทำยังไงอ่ะ เนี่ย อันนี้ค่ะ
ทุกคนเมื่อกี้มันเกาะน้องหนู นี่ ตัวดูดเลือดเลยนะ โอ้ย เฮียอุ้ยเฮีย
อันนี้ค่ะน่ากลัวมากนี่ เนี่ยเนี่ย นี่นะคะทุกคน เนี่ยตัวนี้ที่กินกินเลือดเหรอดูดเลือดเหรอน่ากลัวมากเลยอ่ะที่ค่ะทุกคน โอ้ย เราเจอด้วยอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเรากลัวมากตัวเมื่อกี้ตัวเล็กๆก็หนูก็เรียกไม่ถูกนะคะทุกคน เออตอนนี้ก็เราก่อไฟก่อนนะคะไม่ไม่กล้านั่งเลยค่ะทุกคนกลัวว่ะกลัวว่าจะขึ้นเราต้องดูว่าเราต้องดูตลอดเลยอ่ะ เออ
ทุกคนคะตอนนี้พวกหนูก็จะรีบต้มมาม่าแล้วก็รีบกลับกันนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ทอกเยอะมากค่ะ
ค่ะทุกคน เราก็หิวแล้วนะคะเราจะกินข้าวค่ะ ก่อนเราจะกลับก็ เราต้องกินข้าวก่อนนะคะ คือไม่มีแรงนะจะกลับบ้าน
อืม เทียบกันก็ได้
ได้ได้
ปรุงเลยนะนะ
เออเพเทเลยเทเลย อืม
ไม่ใส่ปลากระป๋องได้บ้างกลัวไม่ต้อง
ใส่ปลากระป๋องเลยไหม
รีบทำแล้ว
อืมใส่ที่เราใช่ไหม
อ๋อช้อนก็ได้เลยนะ
อ๋อนี่เลยนี่เลย พอแล้วนั้นติดต่อนะใช่ไหม โอเค
ไปช่วยอย่างนี้ แล้วเราจะเทน้ำเพิ่มไหม แค่นั้นก่อนก็ได้นะคะ
โอเคตรงนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวลองจะตัดติดเที่ยว
ใช่ยังก็กลัวมากเลยอ่ะ ไม่กล้านั่งดีๆเลยอ่ะต้องดูตลอดเลย
ไม่กล้าวางกระเป๋าเลยนะแบบกลัวมันมา
อืม
อืม
อืม อืมกินไปแล้ว ไม่หิวไหม
หนูก็หิวกลัวก็กลัว
อืม รีบกิน กลัว แล้วจับตัวตลอดเลยอ่ะกลัวว่าจะขึ้น แล้วก็ดูดีๆนะ อืม อุ้ยอะไรอะ แมลง
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อะไรอ่ะ
ดูดิลม
ใคร
ใครใคร เฮ้ยใคร
พ่อแม่ให้มาตามหาครับ
อืมใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
อ๋อ ตกใจหมดเลย
โอ้ย
แม่ไม่ตามเหรอ
ใช่ครับ
ตกใจหมดเลยที่หลังมาก็ให้เสียงหน่อย
อืม เออเออ มาเรากินเรากินเสร็จแล้วก็เราจะกลับแล้ว
แม่มา
ครับ
ใครกินแกให้มันก็ได้ไหมมามา
กินบ้าง
ไม่กินแล้ว
งั้นมากินด้วยกันดิ
ไม่กินด้วยไหม
ไม่กินแล้วเว้ย
ไม่กินใช่ไหม
พอแล้ว
ให้งั้นก็เรากินให้หมดก็ได้ไหมเราหิวอ่ะเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วนะแป๊บเดียวแล้วแป๊บเดียวแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ได้ครับ
โอเคมามามานี่มา กินนี่หมดก่อน ดูดิลม เฮ้ย เลยแล้ว
อืมมันก็พูดก่อน
นะเรากินน้ำมันต์ก่อน
อืม
จี้
อืม
เธอใครอะไม่กินใคร
อ๋อ ญาติพี่วิชัยเอง
ตกใจเลยยะเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกลัวก็กลัวด้วยโอ้โห
ทุกคน
ดูดิ
พ่อกับแม่ให้มาตำนะคะเขาไม่อยากให้มาตั้งแคมป์ในป่ากันสองคนเดี๋ยวเราจะรีบกลับแล้วนะคะ
เออ ค่ะจะกินกินให้เสร็จก่อนแล้วก็รีบกลับนะนะ
อืม
กิน กินช้อนเงินเลยละ
သူဟဲလာသူဟဲလာသူဟာချိုတော့ဖာသူဒါချိုနမနမသူဟာကြီးကျနေแต่ไม่แกแต่ก็ได้แค่ไม่บ้าသူမမီသူမမနာသူမဒါဘာကမမီကဟာ
น้องเขาว่าไง
เขาบอกว่ามาที่นี่ทำไมไม่เอาเป็นผู้หญิงทำไมไม่เอาอาวุธอะไรมาเลยถ้าเป็นอะไรขึ้นมา เออจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
เออ
เดี๋ยวพวกหนูต้องขอตัวกลับก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ